จากอาการลุกไม่ขึ้นนอนนะครับไม่มีแรงแขนเอ้ยโทษทีไม่ใช่แขนดินะครับขาอ่อนแรงนะครับณตอนนี้ผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ดูสภาพครับตอนนี้เห็นไหมฮะ เดินได้แล้วครับทุกท่าน เดินได้แล้วครับ เห็นไหมฮะ อีกไม่นานก็น่าจะปกตินะครับผมไม่ได้ทำกายภาพมาประมาณสัก เอ่อสิบวันแล้วมั้งนะครับแต่ผมเอาเริ่มเอาปล่อยนะครับ ปล่อยฝูงครับแต่ว่าปล่อยฝูงเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอปัญหาคือ ตีกับอีกตัวหนึ่งครับหัวเนี่ย เป็นแผลนะครับก็เลยย้ายมาอยู่ในล็อกตัวนี้นะครับ นะ อยู่ในล็อกนี้ประมาณสัก สามสี่ วันอาการดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็ กินข้าวนะครับอะไรต่างๆได้ปกตินะครับ อันนี้เดินได้นะครับเดินได้นะครับยันได้ไหมฮะ นะเดินมากินข้าวผมเอาข้าวให้ตรงนี้นะครับเอาข้าวกับน้ำให้แถวๆนี้ก็เดินอยู่ในนี้นะครับ ก็ได้ผล ดีมากๆครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะ นะครับถ้าไม่เป็นนิวคาสเซิลก็ ก็ดีครับถ้าเป็นนิวคาสเซิลก็รักษาก่อนนะครับขี้เขียวขี้ขาวรักษาก่อนแต่ถ้าใครใครที่เจอแบบปัญหาไก่มันลุกไม่ขึ้นไม่มีแรงนะครับอันนี้ก็กายภาพช่วยได้ดีมากแล้วก็ไม่ สิ้นเปลืองงบประมาณด้วยครับแต่เราลงแรงและก็ ต้องทำเป็นประจำนั่นเองนะครับอ่านี่ให้ดูครับสำหรับใครที่เจอปัญหาเหมือนผม กายภาพเลยครับหายครับหายแน่นอนนะฮะเห็นไหมฮะผมให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่โอเคครับนี้เดี๋ยวอีกมาก็จะไข่แล้วนะครับตัวนี้นะครับโอเคประมาณนี้ครับอัปเดตให้ดูครับผม